ายนะ เปิดเพลงพุ่มพวงแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาโยกไหนออกกำลังกาย เราไหนทำได้เนี่ย เราอย่าไปเคร่งครัดจนกระทั่งว่า เด็กเสาร์อาทิตย์ไม่อยู่บ้าน และยอมรับว่าที่มองก็คือแหละพวกเราเนี่ยแหละ ที่จะเข้ากุโบเนี่ยแหละคิดถึงกุโบกันแล้วเด็กไม่คิดถึงกุโบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นได้ก็มาแต่ จะว่าคนอื่นก็ไม่ได้ ฉะนั้นลูกชายคนโตเรียนศาสนาด้วย วันอาทิตย์เรียนปวสด้วย ชวนมาศูนย์บริหารมานั่งฟังนี่หน้าบึ้ง ลูกสาวลูกชายหน้าบึ้งกันหมดเลย นอนนอนให้อิ่มนอนนอน ไม่รู้ทำยังไงคนก็บอกอาจารย์เนี่ยเลี้ยงลูกไม่เป็น อัลลอฮ์สอนหนังสือนะบอกตรงนะฉันเนี่ยไม่ เครียดกับเด็ก300คนเนี่ยอัลลอฮ์มาไม่รู้กี่เปาะกี่เมาะ มาคนละอย่างสองอย่างกว่าจะจูนเข้าที่ได้นี่ พอกลับมาจะมานั่งอ้าวเก็บที่นอนอ้าวล้างจานซักผ้า เหนื่อย ล้างมันเองสบาย ซักผ้านะอ้าวกูซักให้ ตอนนี้ลูกซักผ้าไม่เป็น ล้างจาน เราก็ล้างให้ นี่แหละเลี้ยงลูกไปผิดฉันคนหนึ่งเลี้ยงลูกผิด มันเหนื่อยแล้วอ่ะพูดมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวก็ผู้ปกครองบ้างเดี๋ยวก็อะไรบ้างปัญหาเยอะแยะหมดต้องมานั่งเครียดที่บ้านอีก เอาเป็นงานเด็กเลยมาล้างจานเพลินดีนะใส่สไลด์หน่อยถู พอมันล้างไงมันล้างเราก็ต้องไปล้างอยู่ดีแหละ นะมันแจกใจความแจกใจว่าความ แล้วก็จานแพงๆเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวอะไรล้างมันเอง ผมเนี่ยบอกตรงๆนะ ซักผ้าอ้อมลูกเนี่ยจนมือถลอกอะ ตอนแรกไม่รู้วิธีซัก ใครเคยมีลูกคงรู้นะ เนี่ยพ่อแม่นี่โอ้โหจะไม่มีลูกนะไม่รู้เลยว่า ไอ้ความรักลูกเนี่ยมันขนาดไหน คนเป็นพ่อแม่ตายแทนลูกได้ ใช่ไหมผ้าอ้อมเนี่ยเวลาของลูกเนี่ยสังเกตว่าอุจจาระลูกเนี่ย มันจะเหลืองติดผ้าอ้อมเห็นไหม ซักไม่ออกหรอก ฉันก็ยี่ให้ออกเนี่ยมือถลอกหมดเช้ามาก็ซักแล้วนมก็ไอ้ขวดนมก็ต้ม อ้าวพอซักพอผ้าอ้อมเสร็จอ้าวคือไปดูอ้าวขวดนมเหี่ยวไปแล้ว ช่วยกันทำ แล้วก็ปีสุดท้องปีแรก ไปทำฮัจญ์ ก็ขอให้ได้ลูกผู้ชายคนแรกอัลลอฮ์ให้ ได้ลูกผู้ชาย แล้วพอปีสอง ก็ได้ลูกผู้ขออยากได้ผู้หญิงบ้างได้ไม่ขาดทุนนี่นะ ผู้ชายพอปีสาม กำลังขอดุอาอยู่ พุทธเจ้าก็ถามว่าอาจารย์ปีนี้เอาแฝดเลยไหม เราก็ รำคาญหรอกลับมาอัลลอฮ์ให้ได้แฝด คราวนี้โอ้โหพอได้แฝดตอนก่อนเรียนศาสนานี่เดือนบวชทำเดือนบวชหยุดไงแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องตามกระทรวงต้องเรียนมีทะเบียน พอ รอมฎอนตอนนั้นภรรยา ทำงานอยู่เทคนิคมินบุรีไปสอนคือเทคนิคก็ ให้ฉันดูลูก อ๋อเหรอความเป็นแม่เนี่ยรู้เลยฉันดู3 วันฉันเป็นลมเลยอ่ะแฝดน่ะหงายท้องเลยอ่ะ เหมือนคนแพ้ท้องทั้งอ้วกทั้งอะไรแหลกลานมาเลย ไม่เอาแล้ว เลิกงานเลยมาดูเถอะไม่เอาแล้ว อ๋อเหรอคนเป็นแม่นี่อุ้มอย่างนี้นะ2 คนเนี่ย อุ้มแล้วนายยอมรับเลยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมุสลิมาเมืองไทยเนี่ยเรื่องความเป็นแม่เนี่ย ยกให้อย่างนี้เลยเพราะงั้น ผู้ชายเนี่ยต้องให้เกียรติผู้หญิงให้มาก แล้วคนเป็นลูกเนี่ยต้องรักมักให้มากเลย มหาสมุทรสุดไล่ฟ้ากว้าง มิอาจอ้างเทียบค่ามารดาฉันเพราะคุณแม่สูงล้นพ้นรำพันแม้นสวรรค์ยังลอยลาดใต้บาทเธอ วันอีดวันอะไรเนี่ยเรากุจุบมะเถอะนะ บางคนไม่กล้านะ อายเขิน อายนะไม่กล้าแม่นอยากจะให้กุจุบกอดซ้ายกอดขวาพ่อก็เหมือนกันไม่มา แต่หาแฟนล่ะ กุจุบด้วยแถมลิ้นเลียอีกต่างหากแม่คนเดี๋ยวนี้มันใจมันยอมรับเลยเพราะงั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ที่สุดนะรองจากอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อ้าว เราดูต่อมาในเรื่องของการผ่าเดือน คนดื้อมันก็ดื้ออย่างนั้นแหละมันก็ไม่เชื่อฟังนบีนำหลักฐานอีกบาการหนึ่งซึ่งเกิดในเดือน ชะบาน คืออย่างนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ทำการละหมาด ท่านนบีก็ ทำการละหมาดโดยการสั่งใช้จากอัลลอฮ์ให้ผินหน้าไปยังบัยตุลมักดิส ที่เยรูซาเล็ม ท่านพี่น้องจำไว้นะว่า มัสยิดแห่งแรกที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ เกิดขึ้นในโลกดุนยาคือที่มักกะฮ์บัยตุลลอฮ์ มัสยิดที่สองคืออักซอ บัยตุลมักดิสและเยรูซาเล็ม ซอฮาบะห์ถามว่าห่างกี่ปีล่ะนบีบอก40 ปี แล้วมัสยิดสำคัญที่สามคือมัสยิดอันนะบะวีที่นครมะดีนะห์ คราวนี้ พอนบีถูกบัญญัติให้ละหมาดแล้วนบีเนี่ยผินหน้าไปยังบัยตุลมักดิสเนี่ย ประมาณ16 ถึง 17 เดือน วายาวัดดุอัยยัสตะบิดันกะบะห์นบีก็มีความปรารถนาที่จะผินหน้าไปสู่กะบะห์ก็คือบัยตุลลอฮ์ ลิอันนะฮะอะซะมุอินดัลลอฮิวะอักดัสเพราะว่ากะบะห์บัยตุลลอฮ์เป็นมัสยิดแห่งแรก แล้วก็เป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะที่อัลลอฮ์ความหมายคือยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เกียรตินะ เราก็ให้เกียรติตามที่อัลลอฮ์ไปอ้างเลยว่าคนศาสนาอื่นที่เขาไม่เข้าใจนะศาสนาอื่นนะเขานึกว่าเอ๊ะคนมุสลิมนี่ห้ามกราบสิ่งที่ถูกสร้าง ห้ามสักการะในรูปสักการะหรือหินอะไรต่างๆที่เราไปก้มกราบนะกราบอัลลอฮ์นะไม่ใช่กราบตัวบัยตุลลอฮ์ ไม่ใช่กราบตัวบัยตุลลอฮ์ แล้วที่เราไปกุจุบหินดำเนี่ยเพราะท่านนบีจูบ หินไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เกียรติ บางคนอย่าไปแคะหินมา ไปขูดเอามา บางคนคือตอนสมัยก่อนนะจริงคนเวลาเขาไปทำฮัจญ์เนี่ยคนโบราณนะไปเรือใบไปเรือฮอยินกันนะ เขาได้ผ้าบัยตุลลอฮ์มาจริงๆ แต่ตอนนี้เขาก็มีคนนำมาขายเป็นแผ่นๆเป็นหมื่นๆ แต่มันได้ยากมากพอสังเกตไหมเวลาช่วงฮัจญ์เนี่ยเขาเรียกว่าของอิหรอมบัยตุลลอฮ์เขาจะดึงผ้าบัยตุลลอฮ์ขึ้นเห็นไหม ให้เราขยุบมันก็ไม่ถึงหรอก เพราะงั้นในช่วงฮัจญ์ที่คนบอกว่าไปเอาไปตุลผ้าบัยตุลลอฮ์มาได้นะไม่จริง อย่าไปโดนหลอก นะนบีปรารถนาที่จะผินหน้าไปสู่กะบะห์กิบละห์บัยตุลลอฮ์ที่เดียวกัน ฟะซะลัลลอฮุซาลิกะบิอิชาเราะตินมินญิบรีลอัลอันฟุสนบีก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยการชี้แนะของญิบรออีล ชื่อภาษาอาหรับชื่ออับดุลลอฮ์ นะท่านพี่น้องจำว่าญิบรออีลไม่ใช่ชื่อภาษาอาหรับ ญิบรออีล นามชื่อภาษาอาหรับชื่อว่าอับดุลลอฮ์ เพราะงั้นชื่อดีๆเนี่ยถ้าทำดีก็ดีด้วยแต่ชื่อน่ะ ถ้าทำไม่ดีมันก็ไม่ดีตามชื่อหรอก อับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซาลูนเนี่ยชื่ออับดุลลอฮ์เป็นหัวหน้ามุนาฟิกีน ชื่ออับดุลลอฮ์ แล้ว อับดุลลอฮ์บินซาบะ จำแรงนิสัยมาเข้าในอิสลามแล้วก็ทำให้อิสลามขัดแย้งกันเกิด กลุ่มชีอะห์กลุ่ม รอฟิฎอกลุ่มคอวาริจสาเหตุมาจากอับดุลลอฮ์บินซาบะหมดเลย ในยุคที่ไซนาอาลีมีปัญหากับไอชามีปัญหากับมาอาวิยะห์สาเหตุจากอับดุลลอฮ์บินซาบะคนเดียวเลยไซนาอุสมานถูกฆ่าเมียถูกตัดนิ้วขาดหมดเนี่ย แล้วถูกตีด้วยเหล็กจนกระทั่งกุรอานวนมาอยู่ที่หน้าแล้วเลือดอุสมานหยดบนกุรอานเนี่ยก็สาเหตุจากอับดุลลอฮ์บินซาบะนี่แหละ เพราะนั้นบางครั้งชื่อดีแต่ตัวไม่ดีมันก็เลวได้ อัลลอฮฺตะอาลาก็ คือนบีขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ในการชี้แนะของนบีญิบรออีล วะซอรยุกัลลิบะวะจุฟิสสามะนบีก็แหงนหน้าขึ้นฟ้า ยันตาซิรุไอยันชักกอฟะจารุนูซูลิตตะฮวีนวะตะนัฟฟัส คอยว่าเมื่อไหร่แสงอรุณแห่งการเปลี่ยนทิศจะมาถึงสักที ฟะฮาวะลัลลอฮุฟีนิสฟิฮาดัชชะฮรี อัลลอฮฺตะอาลาก็เปลี่ยนทิศโดยให้นบีเนี่ยผินหน้าไปยังกิบละห์คือกะบะห์ในนิสฟูชะบาน ประเสริฐไหม นิสฟูชะบาน อัลลอฮฺตะอาลาประทานกุรอานมาว่า อย่างนี้ กอดนารอตะกัลลุบะวะจฮิกะฟิสสมา ฟะละนุวัลลิยันนะกะกิบละตันตัรฎอฮา ฟะวัลลิวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอม ความหมายคือความจริงเราได้เห็นการ แหงนหน้าของท่านสู่ท้องฟ้า ดังนั้นเจ้าจงผินหน้าของเจ้าสู่ทิศกิบละห์ที่เจ้าพึงพอใจ และจงผินใบหน้าของท่านสู่ทิศมัสยิดฮารอม เราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เวลาเราทำอิบาดะห์เนี่ย โดยเฉพาะละหมาดวาญิบต้องผินหน้าสู่กะบะห์ยกเว้นละหมาดสุนัตเดินทาง ที่เราไม่สามารถหันหน้ากะบะห์ได้ ดูอาก็เช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นอิบาดะห์ก็ให้เราผินหน้าสู่ บัยตุลลาห์อัลฮารอม ในกรณีของไม่ดีอย่าผินหน้าผินหลัง เช่นถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยในที่โล่งไม่มีห้องน้ำ คราวนี้ เรามาดู ส่วนหนึ่ง ที่อยากจะนำเสนอท่านพี่น้อง อันอาลีเยนแต่ไม่ให้ท่านน้องคิดนะคิดเอาเองนะเพราะฉัน ตัวข้าพเจ้าเองหรือผมเองเนี่ยยังความรู้ไม่ใหญ่โตมโหฬาร นะ ท่านพี่น้องก็ไปคิดและไตร่ตรองดูว่าจะทำยังไงดี เนี่ยดีใจจังเลยขออนุญาตขอจบเวลา 11:45 น.เมื่อกี้บอกเที่ยงใจหายเลย พูดเยอะนะ คนน่ะพอพูดเยอะ มันก็จะผิดเยอะ พอรู้เยอะน่ะดี แต่รู้มากน่ะไม่ได้เรื่อง อันอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ รายงานจากท่านอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซากานัตไลละตุนนิสฟิมินชะบาน เมื่อปรากฏคืนนิสฟูชะบาน นิสฟูแปลว่าครึ่ง ชะบานก็เดือนชะบานก็คือวันเสาร์ค่ำลง เสาร์หน้าค่ำลง ฟะอูมูไลละฮา จงทำอิบาดะห์ในยามค่ำคืนนั้น ไม่เจาะจงอะ ละหมาดสุนัตตะฮัจญุดละหมาดกิยามุลเลลละหมาดสุนัตตัสเบียฮ์ละหมาดสุนัตเตาบะห์ละหมาดสุนัตมุตลัก ทำให้เต็มที่ไปเลย วะซูมูนะฮารอฮาและจงถือศีลอดในเวลากลางวัน ฟะอินนัลลอฮะตะอาลายันซิลุฟีฮาลิกุรูบิชชัมซิอิลาซามาอิดดุนยา ขอแปลแบบสลับหน่อยนะ แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาจะลงมาแปลแบบสลับ อัลลอฮฺจะลงมาในคืนนิสฟูชะบานนี้ หรือเมื่ออาทิตย์ตกดินยังฟากฟ้าดุนยา ฟะยะกูลุอัลลอฮฺตะอาลาก็จะกล่าวว่า อาลามินมุสตัฆฟิริน มีใครไหมที่จะขออภัยต่ออัลลอฮ์ ฟะอัฆฟิรละฮูฉันจะให้อภัยกับเขา อาลามินมุสตัรซิกินฟะอัรซุกะฮูมีใครไหมที่จะมาขอริสกีกับเราเราจะให้ริสกีกับเขา อาลามินมุบตาลาฟาอาฟีฮิมีไหมคนที่รับบาลอ เจ็บปวดเป็นไข้ได้ปวดเราจะให้เขาหายในคืนนี้อาลากาซาอาลากาซามีไหมมีไหมคนอย่างนั้นคนอย่างนี้ ฮัตตายะตุลุอันฟัจรุจนกระทั่งว่าแสงอรุณขึ้น เขาเรียกอิฮยาอุลไลละ ทำให้คืนนั้นเต็มเปลี่ยนไปด้วยอิบาดะห์แต่ไม่เจาะจงหรอกว่าเราจะทำอิบาดะห์อะไร จะซิกรุลลอฮ์จะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์จะอ่านกุรอานทั้งเล่มเลยก็อ่านไปเถอะ เพราะงั้น หะดีษนี้บันทึกโดยอิบนุมาญะห์ รายงานโดยท่านอาลี ผมนำหะดีษบทนี้เนี่ยบันทึกโดยท่านอิบนุมาญะห์แล้วก็รายงานโดยท่านไซนาอาลีเนี่ยจาก ดีวานคุตอบอันอัศรียะอันมัมบารียะฟินวะอดีวะอิรชาดินบารียะ ชื่อผู้เรียบเรียงอับดุลเราะห์มานบินอะห์มัด